สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งนะ ดอกบัวอุมาวดีนะคะ สวยๆเลยนี่นะคะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ นี่ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สี่สิบเซนติเมตรค่ะจำนวนแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันค่ะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณ สามเซนติเมตรแบบนี้นะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะ จับมานะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่นะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นะคะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนะคะต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามไป นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ พาดข้ามหกเส้นนะ เราจะเหลือริบบิ้นนะคะ หนึ่งเส้นนะคะ อยู่ใกล้ๆตัวเรานี่นะ จับพาดข้ามหกเส้นมา นี่ค่ะ นะ เราจะเหลือริบบิ้นนะคะ หกเส้นนะคะ อยู่ด้านบนแบบนี้ นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราก็จะเอาเส้นถัดมานี้ นี่นะคะ โค้งมาแบบนี้ค่ะโค้งรอบเส้นที่หนึ่งนะคะ มาลงสอดเข้ารูนี้ สอดลงมาค่ะ นี่ค่ะ เส้นถัดมาค่ะ นี่ค่ะ สอดมานะคะ สอดรูที่หนึ่งลอดสอง นะคะ เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งลอดสามเส้นไป เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะลอดสี่เส้น เส้นถัดมานะคะสอดรูที่หนึ่งเหมือนกันนะคะลอดห้าเส้นไป นี่ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งลอดหกเส้นนะคะนี่ค่ะ ริบบิ้นก็จะออกมาตามแนวริบบิ้นแบบนี้นะคะออกมาทุกรูนะคะ แล้วเราก็ดึงค่ะค่อยๆดึงไล่ไปทีละเส้นนะคะ นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ นี่ค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็สอดลอดสามเส้นไปค่ะ หนึ่ง สอง สามนี่นะ ลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นมาค่ะพับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ ดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะสอดลอดสามเส้นไปนะคะ ลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สี่สิบ เซนติเมตรค่ะ จำนวน แปด เส้นนะคะ สอดลอดสามเส้นไปค่ะ นะคะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้นะ ลอดสามเส้นไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้นะ นี่ค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ นี่นะคะ จับปิดโค้งมาด้านนี้นะ สอดลงไปค่ะ นี่ค่ะ ดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ สอดบนปลายริบบิ้นนะคะ ลอดสามเส้นไปนะ นี่ค่ะ พอเสร็จแบบนี้นะคะ เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นมานะคะ โค้งมาด้านนี้นะคะ โค้งมาแบบนี้เลย นี่ค่ะ โค้งมาตรงๆแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดลงไปในรูนี้ นี่ค่ะ ดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็จับตะแคงมาด้านนี้นะคะ พับขึ้นด้านบนค่ะ นี่นะคะ ปล่อยลงมานะ บิดโค้งมาแบบนี้ จับบิดคว่ำมาแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะ แล้วก็พับสอดขึ้นด้านบนนะคะ นี่ค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะเราก็จับริบบิ้นนะโค้งมาแบบนี้ โค้งมาแบบนี้เลยนะคะ สอดลงรูนี้ค่ะ นะคะดึงมาแบบนี้ นะคะ ก็จะได้แบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะพอเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นนะคะตัดให้เหลือแค่พอสอดเก็บนะ ค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็พับสอดกลับขึ้นไปเก็บนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะดอกบัวอุมาวดีนะคะสวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ